เช้านี้โชคดีได้ หางติ่งมาตัวหนึ่ง แต่ดูแล้วน่าจะเป็นตัวผู้ค่ะไม่ใช่ตัวเมีย นำมันมาอยู่ในที่ที่ซึ่งมันควรจะอยู่ไม่ใช่อยู่ในกระปุกพลาสติก ซึ่งเป็นโรงเลี้ยง เขาเรียกว่าเป็นเนอร์เซอรี่ผีเสื้อค่ะ ที่พี่ฟ้า ใช้เป็นสถานที่ เลี้ยงหนอนผีเสื้อแล้วก็เข้าดักแด้ ถูกโฉลกกับของดำค่ะทุกคน ดำๆนี่มาเหอะ ได้หมดเลย สีดำกับสีส้มนะ ที่พี่ฟ้าจะเก็บภาพมา ให้ทุกคนได้ดูกัน มันเพิ่งออกมาจากดักแด้ค่ะ ปีกมันยังไม่แข็ง มันยังไม่แห้งพอที่มันจะบินได้ เราก็เลยยังเก็บภาพมาให้ดูได้อยู่ แต่ถ้าปีกมันแข็งแล้วเนี่ย มันก็จะไปแล้วค่ะ ไปสู่วัฏจักรของมันเอง เรายังจับมันได้อยู่นะคะ ผีเสื้อมันไม่ทำร้ายคนค่ะ มีแต่คนที่ทำร้ายผีเสื้อ ถ้าไม่มีเจ้าแมลงพวกนี้ เราก็อาจจะไม่มีผลไม้กินนะคะทุกคน ดูได้แต่ห้ามทำร้ายมัน ระยะเวลาการอยู่ในดักแด้สั้นกว่าผีเสื้อหนอนมะนาวค่ะทุกคน ไม่นานเลย หนอนมะนาวใช้เวลานานกว่า การเข้าสู่ระยะหนอนแก้วก็เหมือนกัน เจ้าหางติ่งนี่แค่3 วันเองนะทุกคน พอมันลอกคราบจาก หนอนที่โตเต็มที่แล้วเนี่ยมาสู่หนอนแก้วเนี่ย3 วัน เป็นหนอนแก้วอยู่3 วันมันก็เข้าดักแด้ แป๊บเดียวไม่นาน แต่หนอนมะนาวนี่7 วันเลยนะ ใช้เวลานานเยอะ ก็เหมือนก่อกวนเขานะคะ แต่ว่าก็อยากให้เห็นว่าเป็นช่วงเวลานี้แหละที่เราจะเก็บภาพมันได้ เพราะเดี๋ยวมันก็จะไปแล้ว <laughs> ไปสู่โลกของมันค่ะ ไปสู่วงจรชีวิตของผีเสื้ออีกทีหนึ่ง อยากมีภาพสวยๆแบบนี้ก็ต้องใจเย็นค่ะทุกคน ต้องใจเย็นแล้วก็รู้จักกันรอคอย รอคอยไม่ใช่รอคอย แหมลิ้นพันกันตื่นเต้นดีใจ ช่วงนี้ถูกโฉลกกับของดำค่ะ เลี้ยงแมวก็ได้แมวดำ เลี้ยงผีเสื้อก็ยังได้ผีเสื้อดำอีก มันกางปีกให้เราถ่ายเต็มที่เลย พืชอาหารของมันก็คือใบส้มใบมะนาวใบมะกรูดพืชตระกูลส้มทั้งหลายค่ะทุกคน เช่นเดียวกันกับผีเสื้อหนอนมะนาว หน้าตาตอนที่มันเป็นหนอนก็คล้ายๆกันค่ะทุกคน ไม่ต่างกันมาก ตอนนี้มันก็เกาะอยู่ที่ต้นกล้าส้มของพี่ฟ้าค่ะพี่ฟ้าก็เพาะพันธุ์ต้นกล้าส้มต้นกล้ามะนาวเอาไว้เยอะค่ะทุกคน ก็เลยกลายเป็นแหล่ง เลี้ยงหนอนเป็นอย่างดี เลี้ยงหนอนผีเสื้อค่ะ